ใช่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ ตอนนี้ก็
นั่นแหละ
เส้นทางของ
วะ เออ
ไปอำเภอแม่สอดฮะอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะฮะซึ่งถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะมากมากครับ
พี่ว่าเอาตัวไปถูเขาเลยดีกว่า
นี่นะฮะภูเขา
เอาไปไถไถไถอ่ะ
กำลังจะขยายเลนนะฮะอาจจะมีเสียงสอดแทรก
กิ้ง กิ้งลงมา
เอาก้อนใหญ่ๆไปแล้วไปตั้งไว้ในห้องน้ำแล้วก็เอาตัวไป
นะฮะ ตอนนี้ยังช่วงวิ่งรถสวนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
กูไอเดีย
ว้าว
หลังหลังถูถึงด้วยนะ
ถือหินให้หนัก
ว้าว
ขากลับใครแวะเพราะตอนนี้รถหนัก แล้วขากลับมันเดินข้างบนไปเลยออน
ออน
โอ้ยนี่ก็ทำอะไรนะป้องกันดินสไลด์
ออน พี่เจี๊ยบขากลับเดี๋ยวหินกลับให้ออนหน่อยนะคะ
เทเห็น
เอาไปตั้งห้องน้ำแล้วเอาตัวถูเลยนะ
อ๋อออน
เอ๊ะไอที่แม่สอดเขามีวีฟีไหม
ไอแมวกับไอนิดอ่ะเขาไปคำ
น่าจะมี มี
โอเค
ชะโนดใช่ไหม
จะได้อัพโหลดฝากคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็ซื้อไอ้นี้ได้ตัวไหนอ่ะ
ตอนนี้ทางกำลังสวยมากเลยครับระวังรถสวนเราวิ่งเลนเรา
เออแล้วก็ ก็ซื้อ
ยังมี
เสื้
จื
กี่เลนเปล่า
อที่มีรูปมังกรน่ะ
ไม่เป็นไรไกล
ไอ้ รูปพญานาค มาฝากพี่แป๊ะ พี่แป๊ะเขาก็ไม่เขาก็ใส่เลยเนาะ เขาก็ใส่ไปประโคนชัยคืนนั้นนี่แหละ
สดสดร้อน
แล้วก็สดๆร้อนๆแต่เขาคันเนาะเขาก็โทรมาถามว่า
เลยมันคัน ที่อยู่นั่งทุบกสคัน
ใส่พญานาคยังไม่ได้ถอดเกล็ดมั้งทำไมถึงคันอย่างนี้ ยืนถู
ขอ
โอ
ต้นเสาไอ้ที่
อนุญาตเปล่าขออนุญาต้
ย
เสาไอ้ลูกเรืองทัวร์
เปล่า
ถ้าเส้นนี้เสร็จนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้
ผมรับประกันเลยครับน่ามาเที่ยวมากครับอำเภอแม่สอด
ไป
จังหวัดตากเองครับ
ไป
ว้าว
ก็ไปบุรีรัมย์ก็ไปรถ
ป่าไม่ได้
นี่นะฮะ
ไอ้รุ่งเรืองไง
หน้าช้าครับ
คันทั้งตัวเลยใส่พญานาคยังไม่ได้ถอดเกล็ด
ตกลงคันนั้นยังแซงของพี่กำพลไม่ได้นะฮะ
แซงไม่ได้ค่ะ
อืม
โอ้ยดูทางนะครับคุณผู้ชมครับว้าวตอนนี้
ขนาดนั้น
วันนี้เราจะเอาของไปบริจาคเด็กนักเรียนนะที่โรงเรียนไหนนะครับที่โรงเรียนไหนนะ
แม่ออกผาลู
แม่ออกผาลูนะฮะคุณผู้ชม
โครงการปันน้ำใจให้น้อง
ปันน้ำใจให้น้องนะครับว่าพรุ่งนี้วันเด็กนะฮะ พรุ่งนี้วันเด็ก
การดูมีคน
เห็นนะโอ้ยทำสะพาน
ไปอยู่บนนั้นด้วยอ่ะมีบ้านอ่ะตรงนู้นอ่ะ
นู้นบนอย่างสูง
เห็นเปล่า
อุ้ยตอนกระต่ายเห็นแล้ว
เลย โอ้
นู่นนู่นนู่น
ย
โอ้ฉันอยู่ไม่ได้หรอกอย่างนี้ฉันเวียนหัวตายห่าเลย
ป่าบังแล้ว พี่ว่าห้ามก้าวผิดอ่ะ
ฮะ ก็ใช่ไง
ก้าวผิดนี่ไหลลงล่างอย่าง
โอ้
เสี
เดียว
เวียนหัวตายเลยนั่นน่ะ
ยงแม่ค้าขายตลาดนะฮะขายของในรถ้
โอ แล้วใครปลูก
ไอ้นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้
เออ
โอ
ปลูกพืชแบบขั้นบัน้ได
ย
ใช่
ปลูกพืชข้างบันได
แต่บ้านเรียนก็อย่างนี้เลยนะ
โอ
อุ้ยจริง้นี่นะเชื่อบ้านเรียนก็อย่างเงี้ย
ยทางโอเคเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
พี่ไม่กี่หมื่นเองไปซื้อป่ะล่ะ โอ้แกเดี๋ยวเวียนหัวตายเลย
ฉันอยู่ไม่ได้หรอกฉันเวียนหัว
โอเคครับขึ้น
อย่างนี้พอได้ป่ะพี่โอ
เออ
ได้ป่ะอย่างนั้นพอได้ป่ะ
ไม่ได้หรอกอยู่ยังไงก็อยู่ไม่ได้พี่เวียนหัว
ออกจากจังหวัดตากมายังอำเภอแม่สอดก็85กิโลนะคุณผู้ชมครับ
ใช่
นี่นะครับ
นี่มัน
ตอนนี้วิวตรงนี้สวยมากครับโอ
เขาลูก้
ว้าย
ได้
นี่ช่วงนี้ขึ้นเขาล้วนๆตอนนี้ทางใกล้สมบูรณ์แล้วฮะช่วงนี้ฮะรถวิ่งสวนคนละเลนนึงละ นี่8เลนได้นะเนี่ย
เอ้ยไอ้คันนั้นมันแซงป๋าไปแล้ว
นะ
ป๋าจัดให้มันละ
ดีแล้ว
ไปเถอะ
ฮะ
ไปเถอะ
ก้าวพลาดไม่ได้เลยเนาะกัน
เราพลาดไม่ได้เลยลนยันข้างล่างอะพี่โอตีนเขาอะ ห้ามก้าวพลาด
ต้องเก็บ
คอเข่าลงมาพี่
ตื่นมา ผัวเมียตื่นมา เอ้าเมียกูหายไปไหนวะก้าวพลาดเลยตกเหว
เมียเป็นลูกหินอยู่ข้างล่าง
ออกมาไม่ไหวด้วย
นี่ครับผาหินเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้ วันๆไม่ต้องทำอะไรตกเขาแล้วก็ปีน หมดวันพอดี
โอ้ โห
ทดสอบความอดทน โอ้ย
ไม่ไหวอะ ฉันกล้าไปปลูกบ้านอยู่นะ